กราบสวัสดีผมครับอยู่กับผมช่องปาวลิสอนผมจะมารีวิวความเค็ม หรือความเกลือของแคมปัสกันไม่เคยที่ที่ผมจะเห็นความแรที่เป็นสีทอง แล้วมาดูกันเถอะไหนใบแรก คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป ทำไมเค็มจัง คลิปที่ ยาว แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอ ใบดีไหม เพราะมันเค็ม เค็มจริงจริง เกลือที่นี่ใช่ไหมงั้นเปิดตรงนี้ดู เค็ม งั้นเปิดตรงนู้นเค็ม เออ สี่ใบนี้เค็มหมดอืมดี มาแล้วดู อืมไม่มีความทอง ผมจะรีวิวด้วยความรู้ มันมีสีทองไหม เห็นยังทุกคนว่าแคมปัสเค็ม มีใครเห็นด้วยว่าแคมปัสเค็ม แต่ช่างมัน ไหนมาดูอันนั้นกันบ้างสิ น่าจะอันนั้นน่าจะประมาณอันเนี้ยหลายแพ็คอันนั้นอะประมาณ สามแพ็คมั้ง ไม่ได้รวมอืม อืม อืม ไม่ได้นับใช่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 เราจะพูดทำเพื่อ จะคิดทำเพื่ออะไรวะเนี่ยถ้าไม่ได้นับเนี่ย เหมือนจะคิดทุกคนผมฟังตรงช่องผมนะ เอ๊ะเอ๊ะเอาไปไม่มีอะไรไม่มีอะไร เป็นนั่นแหละ เห็นแล้วยังทุกคนความเค็มของแคมปัส ทุกคนก็น่าจะรู้ดิอุ๊ยใบนี้ตกแสดงว่าต้องดี ดีจริงๆอืมนี่คือเป็นอันใหม่ ก็ดีอยู่ ถ้าแน่จริงก็ออกของดีที่สุดมา อืม เออดี อยากได้สีทองอ่ะไม่เคยได้กับเขาสักคน เอ้ยแล้วแคมปัสไม่มีไงประเด็น แคมปัสไม่มีอันนี้ก็ยังไม่มีเออดี ดีจริงๆ ดีจริงๆเหมือนจะทองแต่ก็ไม่ทอง จิบไปต้องทองแล้ว ทองปลอม ทองไม่ได้ทองปลอมนั่นน่ะ
เอ๊ะ
แอบ
ทำไมป้าพรเขียนสามกลับวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน มันก็แค่ความแหล่มันก็แค่ความ คิดซะอย่างนั้น คิดแค่อย่างนั้น เดี๋ยวเข็ม เข็มยังวะ เข็ม ตัวได้แค่ใบเดียว แน่จริงก็มาอีกใบดิ แน่จริงอ่ะ อืม อีกใบของเองคือความเค็ม ไม่มีทองเยอะนอกจากใบนั้นใบเดียว สองใบ เออ อันอื่นคงไม่ใช่ อันอื่นคงไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม ถามแค่นั้น ถามแค่นั้นทุกคน เห็นไหมว่าแคมปัสเค็ม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน มันก็แค่การ์ดทองอีกสักใบหนึ่งเฉยๆ เหมือนน่าจะเป็นท่าป่ะหรือว่าเดียวกัน ไม่รู้ เออน่าจะก็ออกมาสักสองใบก็ยังดี หรืออีกหนึ่งใบก็ยังดี เค็ม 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 โอ้ น้ำยา ไม่มีอะไรทุกคน มันก็แค่การ์ดทองอีกสักหนึ่งใบ มาอีกสี่ มาอีกหนึ่งใบดิ เอ้ย เค็ม เอ้ย เป็นน้ำยาว่ะ เค็ม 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 โอ้ อันนี้คืออะไรนะ ไม่ทัน มันไม่เป็นไร อีกสักใบก็ยังดี ไหนดูความ โอเค ทั้งหมดวันนี้ได้ได้สีทองสี่แบบสี่ใบ แต่ไม่มีเลยแคมปัส แคมปัสไอซุปเปอร์มงซุปเปอร์มานอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้หรอกการ์ตูนอะไร อันนี้มันอะไรค้างคาวอ่ะ อ๋อ ตัวนี้ดูอลังการกว่าเอาไว้ทีหลัง อันนี้น่าจะเป็นตัวตึงดีคาแมเนี่ยนะ มวยไทยก็ไม่รู้ นี่ดูเท่ โอ้ นะคือจบ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้ ถ้าวันนี้อ่ะ ถ้าไม่ได้นี่คือกะลามังจะแตกกันนะ